ว่ากันว่าป่าหนองโบสถ์คือดินแดนต้องห้ามของคนล่าสัตว์ถ้าใครบังอาจไปนั่งห้างเฝ้ากวางที่นั่น เขาจะไม่ได้กลับออกมาเพียงลำพัง คืนนี้ผมจะเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์สยองที่ไม่มีใครอยากนึกถึงอีกเลย เสียงลมพัดหวีดหวิวผ่านต้นไผ่ที่ขึ้นเรียงรายอยู่รอบๆป่าหนองโบสถ์ ทำให้กอไผ่เสียดสีกันดังเอียดอาดคล้ายเสียงคนครางในความมืดใครที่ได้ยินครั้งแรกมักจะขนลุกโดยไม่รู้ตัวแม้จะเป็นชาวบ้านที่อยู่ละแวกนี้มาตั้งแต่เด็กก็ยังอดหวั่นใจไม่ได้ทุกครั้งที่ผ่าน ไอ้หนุ่มถ้าจะเข้าป่าไปล่าอย่าไปเลือกห้างตรงหนองโบสถ์ละเข้าใจไหม เสียงตาเทียนคนเฒ่าคนแก่ประจำหมู่บ้านเตือนหนุ่มกลุ่มหนึ่งที่กำลังหอบปืนลูกซองและไฟฉายเตรียมเข้าป่า คำเตือนนั้นเหมือนลอยหายไปกับลมหนึ่งในพวกเขาชื่อว่าแสง หัวเราะเบาๆพลางหันไปหาพวกเพื่อนอีกสามคนโทษตาเทียนก็เล่าไปงั้นแหละมันมีที่ไหนกันผีหลอกผีหลอนกูว่ามันก็เป็นเรื่องเล่าขู่เด็กมากกว่า แต่สายตาของตาเทียนที่มองมานั้นไม่ได้มีแววล้อเล่นแม้แต่น้อยตาเทียนสูดลมหายใจลึกก่อนจะเอ่ยเสียงเคร่งขรึม มึงอย่าลบหลู่เลยไอ้แสงป่าแห่งนั้นมันไม่เหมือนที่อื่นเขาเล่ากันมาแต่โบราณว่ามีคนหายมีเสียงร้องดังขึ้นกลางดึกทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นบางคนเจอผู้หญิงผมยาวเดินผ่านห้างไปเงียบๆแล้วก็หายไปในความมืดถ้าพวกมึงรักชีวิตก็เลี่ยงเสียเถอะ ความเงียบปกคลุมอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะถูกแทนด้วยเสียงหัวเราะของไอ้ดวงเพื่อนสนิทของแสง ตาเทียนก็พูดไปเรื่อยขืนกลัวแบบนั้นพวกเราก็ไม่ได้ล่าอะไรกันพอดีเอาเหอะไปกันเถอะว่ามันก็แค่ป่าธรรมดา ทั้งสี่เดินลับหายไปในความมืดตาเทียนได้แต่ถอนหายใจพลางพึมพำ สักวันพวกเองจะรู้เอง ป่าหนองโบสถ์ในยามค่ำคืนเงียบสงัดผิดปกติมีเพียงเสียงกบเขียดร้องประสานกับเสียงลมแต่กลับไม่มีเสียงสัตว์ป่าอย่างเก้งกวางหรือหมูป่าเหมือนป่าทั่วไปทั้งสี่เดินฝ่าความมืดเข้าไปลึกเรื่อยๆโดยมีไฟฉายเพียงดวงเดียวส่องนำทางแสงสลัวที่ตกกระทบตามกอหญ้าและต้นไม้ใหญ่ทำให้เกิดเงาทาบไปมาราวกับมีใครแอบซ่อนอยู่ตลอดเวลา กูว่าเราควรจะหาที่ทำห้างตรงริมน้ำพอน้ำมันโล่งหน่อยด้วย สมพรหนึ่งในกลุ่มเอ่ยขึ้นเสียงของเขาแฝงความกังวล แต่แสงกลับส่ายหัวกูอยากลองห้างตรงหนองโบสถ์ว่าได้ข่าวว่ามีกวางตัวใหญ่ชอบออกมากินหญ้าแถวนั้น ทันทีที่แสงพูดจบสามคนที่เหลือมองหน้ากันนิ่งไปชั่วครู่สมพรรีบค้านทันทีมึงลืมคำเตือนของตาเทียนแล้วหรือว่าเขาบอกแล้วว่าอย่าไปตรงนั้น แสงหัวเราะหึ่ๆก็เพราะเขาบอกว่าอย่าไปนั่นแหละกูถึงอยากลองจะได้รู้ว่าที่เล่ากันมันเรื่องจริงหรือแค่กูคนโง่ๆสุดท้ายความดื้อของแสงก็ทำให้ทั้งกลุ่มยอมเดินตามเข้าไปแม้ในใจของใครบางคนจะเต็มไปด้วยความกังวล เมื่อถึงบริเวณหนองโบสถ์แสงจันทร์สลัวสาดลงมาบนผืนน้ำที่นิ่งสงัดจนผิดธรรมชาติผืนน้ำนั้นสะท้อนภาพกิ่งไม้ที่ยื่นลงมาคล้ายเงามืดที่กำลังไหวไปมาเหมือนคนกำลังแกว่งแขนอยู่ในน้ำห้างเก่าที่ถูกปล่อยทิ้งร้างอยู่ริมหนองยังคงตั้งตระหง่านราวกับคอยเชิญชวนให้ใครสักคนขึ้นไปนั่ง โหห้างนี่เก่าแต่ยังใช้ได้ว่าสูงดีด้วยมองเห็นทั่วเลยแสงเอ่ยด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น สมพรยืนมองอยู่นานก่อนจะส่ายหัวช้าๆกูไม่เอาด้วยนะเว้ยกูว่ามันอัปมงคลชอบกล ดวงกับชิดมองหน้ากันเหมือนลังเลแต่สุดท้ายก็ตามแสงขึ้นไปบนห้างทิ้งสมพรยืนอยู่เบื้องล่างคนเดียว ความเงียบโรยตัวลงมาอีกครั้งนอกจากเสียงลมพัดอื้ออึง ก็แทบไม่มีเสียงอะไรอีกเลยสมพรที่ยืนเฝ้าข้างล่างเริ่มรู้สึกขนลุกโดยไร้สาเหตุหูเขาเหมือนจะได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบแผ่วๆลอยมาตามลมแต่พอมองไปรอบๆก็ไม่มีใครนอกจากเงาต้นไม้ที่ไหวระริก ข้างบนห้างแสงนั่งกระชับปืนแน่นสายตาจับจ้องไปที่ผืนน้ำสลัวดวงพูดขึ้นเบาๆ เฮ้ยพวกมึงว่าจริงๆแล้ว ห้างนี้เคยมีใครตายไหมวะ พูดเป็นลางเงียบไปเหอะชิตรีบห้ามน้ำเสียงแฝงความรำคาญแต่ก็สั่นนิดๆอย่างห้ามไม่ได้ แสงหัวเราะในลำคอตายก็ตายไปแล้วมันไม่ใช่เรื่องของเรา แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังนั่งฟังเสียงลมเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นมาจากหนองน้ำมันคล้ายเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆดัง จ๋อมจ๋อมเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังเดินอยู่ในน้ำตื้นๆสามคนบนห้างรีบกวาดสายตามองไปที่ผืนน้ำดวงยกไฟฉายส่องแสงไฟกวาดไปช้าๆก่อนจะหยุดนิ่งตรงกลางหนอง เงาร่างสีขาวยืนอยู่กลางน้ำ ร่างนั้นนิ่งสนิทผมยาวสยายปกหน้าเสื้อผ้าขาดรุ่ยร่างกายซีดเผือดราวกับศพแช่น้ำมานาน แม่งเอ้ยนั่นมันตัวอะไรชิดร้องเสียงหลงมือสั่นจนปืนแทบหล่น เสียงลมพัดดังหวิวแรงขึ้นเหมือนจะตอกย้ำความสยองร่างขาวนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆและแม้จะอยู่ไกลแต่ทุกคนกลับเห็นได้ชัดใบหน้าซีดเซียวดวงตาปูนถลน เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นมาจากหนองน้ำ ไม่ใช่เสียงของใครในพวกเขา เสียงหัวเราะนั้นแผ่วเบาแต่แหลมสูงจนทำให้ทุกคนเส้นบนต้นคอของทั้งสามลุกสู้ไปพร้อมกันมันเหมือนเสียงผู้หญิงแต่เต็มไปด้วยความเย็นเยียบและเครียดแค้นอย่างประหลาดราวกับเสียงนั้นไม่ควรจะปรากฏอยู่ในโลกมนุษย์ เฮ้ยกูว่ามันไม่ใช่คนแล้วเว้ยแสงดวงกระซิบเสียงสั่นแต่เพราะความกลัวมือที่ถือไฟฉายกลับส่องสั่นระริกไปทั่วทำให้ลำแสงไหววูบๆคล้ายเงาในน้ำกำลังขยับเข้ามาใกล้ แสงที่ตอนแรกยังหัวเราะเยาะคำเตือนของตาเทียนตอนนี้สีหน้าซีดเผือดริมฝีปากเม้มแน่นมือที่กุมปืนลูกซองสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้เขาพยายามหายใจเข้าลึกๆไม่มันอาจจะเป็นคนใครสักคนที่ลงน้ำก็ได้ คนบ้านมึงสิ กูเห็นกับตาใบหน้านั่นมันไม่ใช่คนชิตะโกนเสียงสั่นใบหน้าเต็มไปด้วยเหงื่อเย็นแม้จะอยู่บนห้างสูงแต่กลับรู้สึกเหมือนความตายกำลังไล่จ่อคออยู่ทุกวินาที ด้านล่างสมพรที่ยืนเฝ้าอยู่กลับได้ยินเสียงหัวเราะนั้นชัดเจนยิ่งกว่าใบหน้าเขาซีดจนแทบไร้เลือดสีตาแข็งค้างมองไปที่ผืนน้ำตรงนั้นเงาขาวกำลังเคลื่อนไหวช้าๆเหมือนคนเดินแต่แทบไม่มีคลื่นน้ำกระเพื่อมเลย เขารีบตะโกนขึ้นไปบนห้างลงมาเถอะพวกมึงกูว่ามันไม่ดีแล้วลงมาเดี๋ยวนี้ แต่ยังไม่ทันที่ใครจะขยับร่างนั้นก็หยุดกึกก่อนจะค่อยๆเงยหน้าขึ้นเสียงแครกดังขึ้นเหมือนกระดูกหักเวลามันขยับคอใบหน้าซีดขาวปรากฏชัดกลางแสงจันทร์ดวงตาโตเบิกกว้างจนแทบถลนออกมาปากสยกกว้างจนถึงหูรอยยิ้มบิดเบี้ยวเผยให้เห็นฟันแหลมเปื้อนเลือดคล้ำเสียงหัวเราะเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องสูงแหลมกรีดดดดด เสียงนั้นดังสะท้อนก้องไปทั้งหนองโบสลมแรงพัดกรูเข้ามาชนห้างจนมันโยกคลอนสายฟ้าแลบวาบกลางท้องฟ้าเผยให้เห็นว่าร่างนั้นไม่ได้อยู่กลางน้ำอีกต่อไปแต่มันมาอยู่แทบโคนต้นไม้ใต้ห้างเสียแล้ว พระเจ้าโว้ยมันมาแล้วดวงร้องเสียงหลงรีบยกไฟฉายส่องลงไปร่างนั้นเงยหน้าขึ้นจ้องเขม็งตาขาวเหลือกโพลงแววตาว่างเปล่าเหมือนศพร่างผอมซีดผมยาวเปียกโชกค่อยๆกระดิกปีนขึ้นมาตามเสาไม้เก่าๆของห้าง ไม้ส่งเสียงกรอบแกรบทุกครั้งที่มันก้าวขึ้น สมพรเบื้องล่างตัวแข็งทื่อไปแล้วเขาพยายามตะโกนแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอขาแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น บนห้างชิดเริ่มร้องไห้ออกมาอย่างกลัวสุดขีดกูไม่อยู่แล้วโว้ยกูจะโดดลงไป อย่ามึงอย่าลงไปนะแสงคว้าข้อมือไว้แน่นแต่ทันใดนั้นเสียงไม้เสาห้างที่มันปีนอยู่นั้นดังปากกบเหมือนจะหักลง ร่างขาวกระโจนขึ้นมาคร่อมบนห้างในเสี้ยววินาทีทุกคนแทบไม่ได้หายใจแสงเผลอยกปืนลั่นเปรี้ยงออกไปทันทีกลิ่นดินปืนคละคลุ้งควันขาวฟุ้งเต็มห้าง เสียงปืนนั้นก้องสะท้อนแต่ร่างขาวกลับยังอยู่ตรงนั้นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันหันคอหักกรอบๆมามองตรงๆพร้อมเสียงหัวเราะห้าห้าห้า เลือดดำข้นๆไหลอาบใบหน้ามันแต่ร่างนั้นกลับคืบคลานเข้ามาใกล้เรื่อยๆกลิ่นเหม็นเน่าฟุ้งเข้ามาจนแทบอาเจียน ดวงกรีดร้องเสียงหลงก่อนจะผลักตัวเองถอยไปจนเกือบตกจากห้างเขามือสั่นจนไฟฉายตกหล่นลงพื้นความมืดเข้าปกคลุมทันทีเหลือเพียงแสงจันทร์สลัวที่ทำให้ร่างนั้นดูน่าสยองกว่าที่เคย ไอ้แสงทำอะไรสักอย่างสิวะชิดร้องลั่นแต่แสงกลับทำได้เพียงเล็งปืนอีกครั้งกระสุนที่เหลือคือความหวังเดียวแต่เขาไม่มั่นใจเลยว่ามันจะหยุดสิ่งตรงหน้าได้ ข้างล่างสมพรเหมือนถูกสะกดเขามองเห็นเงาผู้หญิงอีกหลายร่างล้อมรอบหนองน้ำบางร่างเดินคดเคี้ยวบางร่างนั่งคุกเข่าร้องไห้บางร่างหัวเราะแหลมสูงคล้ายเสียงที่ดังมาก่อนหน้านี้ภาพนั้น ทำให้เขาแทบขาดสติ แสงเริ่มร้องท่องบทสวดออกมาด้วยเสียงสั่น นะโมตัสสะภะคะวะโตแต่ยิ่งสวดเสียงหัวเราะก็ยิ่งดังขึ้นทับถมราวกับเย้ยหยัน ทันใดนั้นเองร่างขาวพุ่งเข้ามากระแทกกลางห้างจนทั้งสี่คนแทบหล่นลงมาสมพรตัดสินใจกระโจนเข้ามาช่วยตะโกนลั่นวิ่งงง เสียงร้องนั้นเหมือนปลุกทุกคนให้ตื่นจากฝันร้ายทั้งกลุ่มพากันกระโดดลงจากห้างแล้ววิ่งหนีสุดแรงเสียงกรีดร้องไล่ตามมาด้านหลังจนหัวใจแทบระเบิดทุกก้าวที่วิ่งเหมือนมีมือเย็นๆคว้าตามหลัง เมื่อถึงทางป่าที่โปร่งขึ้นเล็กน้อยเสียงนั้นก็หายไปกระทันหันความเงียบโอบล้อมอีกครั้งเหลือเพียงเสียงหอบหายใจแรงๆของทั้งสี่ที่วิ่งจนแทบหมดแรง แต่แล้วดวงกลับหยุดชะงักทันที ไอ้สมพรมันหายไปไหนแล้ว ทั้งแสงและชิดหันกลับมองรอบๆสมพรไม่ได้อยู่ตรงนั้น ไม่มีแม้แต่เสียงฝีเท้ามีเพียงลมเย็นที่พัดผ่านกับเงาดำมืดที่ทอดยาวจากหนองโบสถ์ แสงหอบหายใจแรงจนหน้าอกโยกขึ้นลงเขาหันซ้ายหันขวาเหมือนคนเสียสติไอ้สมพรมึงอยู่ไหนวะเสียงตะโกนสะท้อนก้องไปตามต้นไม้แต่สิ่งที่ตอบกลับมีเพียงเสียงลมพัดวังเวงกับเสียงกิ่งไม้เสียดสีกันดังเอียดอะ ชิดตัวสั่นเหมือนลูกนกกูเห็นมันวิ่งมากับพวกเรานี่หว่าแล้วทำไมทำไมจู่ๆมันถึงหายไปได้ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ดวงที่ยังหอบเหนื่อยอยู่ถึงกับทรุดนั่งลงกับพื้นเขากุมหน้าผากส่ายหัวแรงๆกูกูไม่อยากกลับไปหาแล้วเว้ยมึงไม่เห็นหรือว่ามีอะไรตามกูมา ทันใดนั้นเสียงหัวเราะแผ่วๆก็ลอยมาตามลมเสียงนั้นเป็นเสียงของผู้หญิงแต่ไม่ใช่เสียงเดียวเหมือนเมื่อก่อนคราวนี้มันเป็นหลายเสียงซ้อนกัน ดังทั้งใกล้และไกลเหมือนกำลังหัวเราะอยู่รอบๆสามคน ห้าห้าห้า เสียงนั้นก้องสะท้อนราวกับกวนประสาททุกคนตัวแข็งทื่อแสงยกปืนขึ้นมาแต่มือสั่นหนักกว่าเดิม เขามองไปรอบทิศแต่ไม่เห็นเงาใครเลยมีเพียงเงาต้นไม้ที่โยกไหว ไม่มันเอาไปแล้วมันเอาไอ้สมพรไปแล้วชิดกรีดร้องออกมาอย่างเสียสติน้ำเสียงเต็มไปด้วยความกลัวจนแสบแก้วหูเขาสะบัดแขนวิ่งหนีหายไปในความมืดโดยไม่หันกลับมามอง ไอ้ชิดกลับมาก่อนโว้ยแสงตะโกนไล่หลังแต่ชิดไม่ฟังเสียงฝีเท้าของมันกระทบใบไม้แห้งดังกรอบแกรบก่อนจะหายวับไปกับความเงียบ แสงกัดฟันแน่นเขาหันไปหาดวงที่ยังนั่งกอดเขาอยู่มึงลุกขึ้นกูจะไม่ให้มันเอาพวกเราไปทีละคนเด็ดขาด แต่ดวงกลับน้ำตาไหลพรากสายตาเหม่อลอยกูกูได้ยินเสียงมันข้างหูมันกระซิบชื่อกู ทันใดนั้นลมแรงก็พัดวูบเข้ามากลิ่นสาบเหม็นคลุ้งจนหน้าสะอิดสะเอียนเสียงบางอย่างดังอยู่เหนือศีรษะพวกเขาคล้ายเสียงอะไรบางอย่างก่ออยู่บนต้นไม้ใหญ่ แสงเงยหน้ามองและหัวใจแทบหยุดเต้น ตรงกิ่งไม้สูงเหนือหัวร่างซีดเผือดของสมพรห้อยหัวลงมาดวงตาเบิกโพลงปากอ้าแหกกว้างจนขากรรไกรแทบฉีกออกเลือดดำหยดลงมาทีและหยดตรงหน้าแสง อากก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 ดวงร้องเสียงหลงเขาลุกพรวดแล้ววิ่งเตลิดหนีไปทันทีทิ้งแสงยืนแข็งค้างอยู่เบื้องล่างร่างเพื่อนที่แขวนต่องแต่ง ทันใดนั้นร่างสมพรที่แขวนอยู่กลับขยับช้าๆคอหักเอียงดังแครกแล้วร่างนั้นค่อยๆหันหน้ามามองแสงโดยตรงดวงตาไร้ชีวิตจ้องลึกเข้าไปในวิญญาณเขาก่อนปากจะค่อยๆขยับพูดช้าๆเสียงแหบพร่า สระแอสงมึงต้องอยู่เป็นเพื่อน เสียงนั้นยืดยาวลากชวนสยองจนหัวใจแทบหยุดเต้นแสงสะบัดปืนขึ้นเล็งทันทีและเหนี่ยวไกโดยไม่คิด ปัง เสียงปืนดังสนั่นเศษเปลือกไม้ปลิวกระจายแต่ร่างนั้นกลับหายไปในพริบตาเหลือเพียงกิ่งไม้โล่งๆและคราบเลือดดำหยดบนพื้น แสงหอบหายใจทีมือสั่นจนอาวุธแทบหลุดจากมือเขาหันหลังตั้งใจจะวิ่งตามดวงไปแต่ยังไม่ทันได้ก้าวเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ใกล้เสียจนเหมือนอยู่ข้างหู ห้าห้าห้า แสงรีบวิ่งสุดแรงลุยป่าทึบโดยไม่สนใจทางเสียงกิ่งไม้ขีดข่วนแขนขาเลือดซิบก็ไม่สนใจเขารู้เพียงว่าต้องหนีออกไปให้พ้นจากหนองโบสถ์ให้ได้ แต่ไม่กี่อึดใจเสียงฝีเท้าอีกคู่กลับวิ่งตามมาติดๆแสงเหลียวหลังแล้วหัวใจแทบหลุดออกมา มันคือชิดแต่ไม่ใช่ชิดคนเดิมใบหน้าเขาขาวซีดดวงตาแดงก่ำเลือดไหลจากจมูก และหูเขาวิ่งตามมาพร้อมรอยยิ้มบิดเบี้ยวปากกว้างจนฉีก แสงงงมึงจะหนีไปไหน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเพื่อนแต่เป็นเสียงทุ้มต่ำประหลาดแสงร้องลั่นวิ่งสุดแรงแต่ทุกฝีเท้าที่วิ่งเหมือนยิ่งหนีไม่พ้น ไฟฉายที่ตกกระแทกพื้นตอนแรกถูกหยิบขึ้นมาโดยบางสิ่งและตอนนี้มันส่องสว่างอยู่ข้าง หลังทำให้เงาของแสงทอดยาวไปเบื้องหน้าแต่เงานั้นกลับไม่ใช่เงาของเขาเพียงคนเดียวเงาอีกหลายเงากำลังวิ่งประกบข้างเขาเหมือนฝูงปีศาจที่ห้อมล้อมไม่ให้หลุดรอด แสงตะโกนสุดเสียงช่วยกูด้วยโยยย เสียงนั้นดังทะลุป่าไปไกลแต่ไม่มีใครตอบรับนอกจากเสียงหัวเราะนับสิบที่ก้องสะท้อนซ้ำๆราวกับป่าทั้งผืนกำลังล้อเลียนความสิ้นหวังของเขา เสียงหัวเราะที่ก้องสะท้อนทั่วป่านั้นไม่เหมือนเสียงมนุษย์อีกต่อไปมันฟังเหมือนฝูงอีกาฝูงหมาเห่าและเสียงร้องโหยหวนของหญิงสาวปนกันไปจนจับต้นชนปลายไม่ได้แสงวิ่งไปพลางน้ำตาไหลพรากเขาไม่รู้ว่าแรงที่เหลือมาจากไหนทั้งที่ขาก็แทบหมดเรี่ยวแรงอยู่แล้ว กูกูต้องรอดเขาพึมพำทั้งน้ำตามือกุมปืนแน่นจนเล็บแทบจิกเข้าเนื้อ แต่ไม่ว่าจะแรงแค่ไหนป่าหนองโบสก็เหมือนกับไม่มีทางออกต้นไม้เรียงรายทึบแน่นเหมือนวงกั้นที่หดเข้ามาเรื่อยๆทุกก้าวที่วิ่งเหมือนวนกลับมาเส้นเดิมเหมือนกำลังติดอยู่ในเขาวงกตของวิญญาณ ทันใดนั้นแสงก็สะดุดรากไม้ล้มหน้าคว่ำลงกับพื้นปืนหลุดมือกลิ้งไปไกลเสียงกระแทกทำให้เขาเจ็บจนหายใจแทบไม่ออกเขาเงยหน้าขึ้นช้าๆแล้วหัวใจแทบหยุดเต้น ตรงหน้าเขามีเท้าเปล่าเรียวเล็กยืนอยู่ผิวซีดจนเห็นเส้นเลือดดำคล้ำใบไม้และโคลนเปื้อนเต็มไปหมด เขาเงยหน้าขึ้นเห็นหญิงสาวในชุดขาวเก่าทรงผมยาวเปียกแนบหน้าเธอยืนก้มหน้ามองเขาอยู่ห่างเพียงเอื้อมร่างนั้นไม่ขยับไม่พูดสักคำแต่ลมหายใจเย็นเฉียบกลับพัดมาโดนหน้าเขาชัดเจน แสงพยายามถอยคลานหลังน้ำเสียงสั่นอย่างคนสิ้นสติมักมึงอย่าเข้ามากูไม่ได้ตั้งใจ หญิงสาวเงยหน้าช้าๆเผยให้เห็นใบหน้าเหี่ยวซีดตากลมโตเบิกกว้างเหมือนคนตายปากเสยยิ้มกว้างจนฉีกถึงแก้มเลือดดำไหลซึมออกจากมุมปากเธอก้มลงใกล้หูเขาแล้วกระซิบเบาๆอยู่กับกู เสียงนั้นเหมือนฟ้าผ่าเข้ากลางสมองแสงกรีดร้องสุดเสียงแล้วคว้าหยิบมีดสั้นที่เหน็บเอวฟาดออกไปมั่วๆร่างนั้นหายวับไปต่อหน้าแต่เสียงหัวเราะกลับดังมาจากทุกทิศทาง เขารีบคว้าปืนที่ตกอยู่ข้างๆแล้วลุกขึ้นวิ่งต่อคราวนี้เขาไม่สนใจอะไรอีกแล้วนอกจากทางออก แต่ไม่ทันไรเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างตามมาติดๆเสียงนั้นไม่ใช่เสียงฝีเท้าแต่มันคือเสียงครืด ครืดเหมือนบางสิ่งคลานตามบนพื้นดินเปียกชื้นเสียงหนักๆลากร่างไปกับดินดังเรื่อยๆและใกล้เข้ามาทีละน้อย แสงเหลียวหลังเกือบหยุดหายใจทันที นั่นคือชิดเพื่อนสนิทของเขาร่างกายบิดเบี้ยวแขนหักพับผิดรูปดวงตาข้างหนึ่งถลนออกมามือเต็มไปด้วยดินโคลนเหมือนถูกลากลงไปในหลุมร่างนั้นคลานเข้ามาหาเขาเร็วผิดธรรมชาติพร้อมเอ่ยเสียงต่ำๆที่ไม่ใช่เสียงมนุษย์ แสงมึงอย่าหนีกู แสงแทบคลั่งเขายกปืนยิงใส่ร่างนั้นทันทีเสียงปืนดังสนั่นฝุ่นควันตลบแต่เมื่อหมอกควันจางลงร่างชิดก็ยังคลานเข้ามาต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาตัดสินใจกระโจนวิ่งสุดแรงผ่านพงหนามที่บาดเนื้อจนเลือดซิบเสียงหัวเราะและเสียงคลืดคลานยังไล่หลังมาไม่หยุด ในที่สุดเขาก็วิ่งโผล่มายังพื้นที่โล่งกลางป่าที่นั่นมีซากโบสถ์เก่าๆ ตั้งอยู่มันเป็นโบสถ์ไม้ผุพังหลังคาทรุดครึ่งหนึ่งกำแพงเต็มไปด้วยเถาวัลย์ปกคลุมจนแทบไม่เห็นโครงสร้างเดิม หัวใจแสงเต้นแรงจนแทบทะลุอกเขาจำได้ทันทีนี่คือโบสถ์เก่าที่เป็นตำนานเล่าขานกันมาว่าเคยมีพระถูกฆ่าตายหมู่เพราะชาวบ้านเข้าใจผิดว่าเป็นพวกไสยดำวิญญาณที่ตายตรงนี้ไม่เคยไปไหนมันวงเวียนอยู่ในหนองน้ำและโบสถ์ร้าง ทันใดนั้นเสียงระฆังเก่าๆดังขึ้นเองทั้งที่ไม่มีใครแตะต้อง ก้องก้องก้องเสียงสะท้อนก้องไปทั้งป่า ประตูโบสถ์ค่อยๆเปิดออกเองอย่างช้าๆส่งเสียงเอียดอาดเย็นเยือนเยือกกลิ่นคาวเลือดเก่าคลุ้งออกมาจนทำให้แสงแทบอาเจียน แต่เขาไม่มีทางเลือกข้างหลังคือความตายเขาจำต้องวิ่งเข้าไปในโบสถ์ร้างนั้น ภายในมืดทึบมีเพียงแสงจันทร์ลอดเข้ามาตามรอยแตกของหลังคาภาพที่เห็นทำให้แสงขาอ่อน ภายในโบสถ์เต็มไปด้วยเงาคนคุกเข่าเรียงรายนับสิบพวกเขาสวมชุดชาวบ้านเก่าๆบางคนมีเชือกพันคอบางคนแขนหักบางคนเลือดอาบหน้าแต่ทุกดวงตากลับเบิกโพลงจ้องตรงไปยังแท่นพระประธาน และบนแท่นนั้นมีพระพุทธรูปเก่าแตกหักหัวหายไปครึ่งหนึ่งที่ฐานมีคราบเลือดแห้งกรังท่วมไปทั่ว จู่ๆเงาคนเหล่านั้นหันหน้ามาทางแสงพร้อมกันทุกดวงตาขาวโพลงทุกปากอ้าออกกว้างร้องเสียงแหลมสูง กลับมาอยู่ด้วยกันนนนน เสียงนั้นดังก้องจนโสตประสาทแทบแตกแสงเอามือปิดหูแต่ก็ไม่ช่วยอะไรร่างเขาสั่นเทิมอย่างคนไร้เรี่ยวแรง ประตูโบสถ์ปิดดังครมความมืดปกคลุมทั่วห้องเสียงหัวเราะผสมเสียงร้องโหยหวนดังระงมรอบตัวและเงาร่างซีดขาวที่คุ้นเคยก็ค่อยๆปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาอีกครั้ง หญิงสาวคนเดิมยืนยิ้มกว้างมือซีดเผือดค่อยๆเอื้อมมาหาเขา แสงหายใจไม่ทั่วท้องหัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิดร่างกายแข็งทื่อราวกับถูกตรึงไว้กับพื้นเขามองมือซีดเผือดของหญิงสาวที่กำลังเอื้อมเข้ามาใกล้ทีละน้อยทุกเส้นเลือดสีคล้ำบนแขนของเธอปวนเด่นราวกับมีเลือดดำไหลวนอยู่ในนั้น อย่าอย่าเข้ามาแสงเอ่ยเสียงแหบพร่ามือสั่นพยายามยกปืนขึ้นเล็งแต่ไกปืนกลับแข็งเหมือนถูกกดทับไว้เขาพยายามเหนี่ยวสุดแรงแต่ไม่มีเสียงปืนดังออกมา หญิงสาวก้าวช้าๆเข้ามารอยยิ้มบิดเบี้ยวยังคงไม่หายไปจากใบหน้าและทันใดนั้นเสียงโซ่เหล็กหนักๆดัง ครืด ครืดลากไปตามพื้นไม้ผุในโบสถ์เงาร่างอื่นๆที่คุกเข่าอยู่ก่อนหน้านี้ก็เริ่มเคลื่อนไหว พวกมันหันหน้ามาทางแสงดวงตาขาวโพลงเหมือนศพไร้ชีวิตลุกขึ้นพร้อมกันช้าๆส่งเสียงคูครางโหยหวนดังไปทั่วห้อง แสงหอบหายใจถี่จนแทบสำลักกูกูจะไม่ตายที่นี่เขาควักมีดสั้นที่เหน็บข้างเอวออกมาฟาดไปที่หญิงสาวตรงหน้า เสียงกรีดแหลมสูงดังลั่นเมื่อมีดเฉือนโดนแขนเธอแต่แทนที่เลือดจะไหลมันกลับพ่นควันดำออกมาแทน กลิ่นเหม็นไม่คลุ้งไปทั่ว หญิงสาวหายไปเพียงชั่วพริบตาแล้วโผล่มายืนอยู่ด้านหลังเขาแทนห้าห้าเสียงหัวเราะกระซิบชิดหูจนขนคอชูชัน แสงสะดุ้งเฮือกแล้ววิ่งพุ่งไปที่ประตูโบสถ์เขาใช้ไหล่กระแทกเต็มแรงประตูไม้ผุพังสั่นสะเทือนแต่กลับปิดแน่นเหมือนผนังหินเขาตะโกนสุดเสียง ปล่อยกูไปเถอะโวยยอย เสียงนั้นดังสะท้อนก่อนจะถูกกลบด้วยเสียงหัวเราะของฝูงเงามืดที่ขยับเข้ามาเรื่อยๆราวกับฝูงหมาป่ากำลังรุมเหยื่อ แล้วจู่ๆแสงสว่างวาบก็แล่นเข้ามาทางช่องหลังคาที่แตกเป็นรูราวกับสายฟ้าฟาดลงมาตรงแท่นพระประธาน ภาพที่ปรากฏทำให้แสงตัวแข็งค้าง บนแท่นนั้นมีเงาพระภิกษุรูปหนึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่ดวงตาหลับพริ้มแต่รอบกายเปล่งรัศมีขาวสว่างแสงจำได้ทันทีว่า นี่ต้องเป็นวิญญาณพระรูปที่เคยถูกฆ่าตายในที่แห่งนี้ พระรูปนั้นเอ่ยเสียงสงบแต่ก้องกังวานในโสตประสาท พวกเอ็งผู้บุกรุกหลงเข้ามาในแดนของวิญญาณที่นี่คือสถานที่ผูกเวรผูกกรรม ไม่มีใครรอดออกไปง่ายๆแสงทรุดลงคุกเข่ากับพื้นน้ำตาไหลพรากข้าข้าไม่ได้ตั้งใจข้าไม่รู้จริงๆว่าที่นี่ต้องห้าม พระรูปนั้นเปิดตาขึ้นช้าๆแววตาเต็มไปด้วยความเศร้ากี่สิบปีมาแล้วที่วิญญาณเหล่านี้ยังวงเวียนอยู่พวกเขาไม่ได้ไปไหนเพราะถูกผูกไว้ด้วยความแค้นและความตายอันโหดร้าย เสียงโซ่เหล็กดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เงาผู้หญิงผมยาวปรากฏขึ้นตรงหน้าแสงอีกครั้งเธอกรีดร้องเสียงแหลมจนโบสถ์สะเทือนไม่มีใครออกไปได้ เงาพระยกมือขึ้นสวดมนต์บทสวดเก่าแก่ดังแผ่วก้องไปทั่วโบสถ์เสียงกรีดร้องของวิญญาณหลายสิบตนเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นเสียงโหยหวนราวกับถูกเผาไอควันดำลอยขึ้นสู่เพดานและหายไปทีละน้อย แต่หญิงสาวชุดขาวกลับยังยืนยิ้มกว้างอยู่เธอหันมามองแสงโดยตรงสายตาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง มึงต้องอยู่แทนมันไอ้สมพรไอ้ชิดกูเอาไปแล้วต่อไปมึง แสงสะดุ้งเฮือกร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงเธอก้าวเข้ามาใกล้ทีและก้าวเสียงหัวเราะของเธอดังก้องจนน่าขนลุก พระรูปนั้นยกมือขึ้นอีกครั้งเจ้าวิญญาณจงไปเถิดอย่ามาผูกเวรผูกกรรมกับผู้ยังมีลมหายใจอีกเลย เสียงสวดมนต์ดังขึ้นเรื่อยๆแต่ยิ่งสวดหญิงสาวก็ยิ่งหัวเราะเสียงดังขึ้นจนเกือบกลบเสียงบทสวดแสงเห็นใบหน้าซีดเผือดของเธอค่อยๆบิดเบี้ยวจนผิดรูป พื้นโบสถ์เริ่มสั่นสะเทือนฝุ่นและเศษไม้ร่วงหล่นลงมาเสียงโซ่เหล็กพันธนาการเริ่มดังระงมเหมือนกำลังจะขาด แสงกรีดร้องสุดเสียง แต่สิ่งสุดท้ายที่เขาจำได้คือเงาขาวโถมเข้ามาหาพร้อมเสียงโบสถ์ทั้งหลังถล่มลงอย่างแรง เสียงโบสถ์ถล่มดังสนั่นหวั่นไหวเศษไม้ปลิวว่อนทั่วบริเวณร่างของแสงถูกแรงระเบิดผลักกระเด็นออกมานอกตัวโบสถ์เขากลิ้งไปบนพื้นดินหยาบกลางหลายตลบก่อนจะนอนหอบหายใจวิวเหมือนจะขาดใจ กลิ่นฝุ่นและกลิ่นดินผสมกับกลิ่นควันไม่คลุ้งอยู่รอบตัว เสียงในหูอื้ออึงจนแทบไม่ได้ยินอะไรแต่เมื่อสติเริ่มกลับมาแสงก็พบว่า รอบตัวเงียบงันไม่มีเสียงเพื่อนไม่มีเสียงหัวเราะของหญิงสาวไม่มีแม้แต่เสียงโซ่เหล็กที่คอยหลอกหลอน เขาค่อยๆยันกายลุกขึ้นมือสั่นระริกเต็มไปด้วยบาดแผลเลือดไหลอาบขมับจนแสบตา สมพรชิดพวกมึงอยู่ไหนเสียงแสงแหบพร่าสะอื้นแผ่วเบาเหมือนคนกำลังสิ้นหวัง แต่สิ่งที่ตอบกลับมามีเพียงความเงียบและเสียงลมพัดวิวผ่านกิ่งไม้แห้งที่โค้งลงเหนือซากโบสถ์ โบสถ์ไม้ที่เมื่อครู่ยังตั้งตระหง่านบัดนี้กลายเป็นเพียงกองซากปรักหักพังพื้นที่ที่ควรมีแท่นพระประธานและเงาพระภิกษุเหลือแต่เถ้าถ่านดำไม่บรรยากาศเหมือนหลุมศพยักย้ายกลางป่า หัวใจแสงเต้นรัวเขารู้ตัวทันทีว่าเขาเหลืออยู่คนเดียวแล้วจริงๆท้องฟ้าเหนือหัวมืดสนิทเหมือนกลืนแสงดาวทั้งหมดลงไปลมเย็นพัดกรูมาเป็นระยะเสียงอะไรบางอย่างแทรกอยู่ในลมคล้ายเสียงกระซิบแผ่วมึงมึงมึง แสงยกมือปิดหูส่ายหัวแรงๆกูไม่ฟังกูไม่อยากฟังอีกแล้ว แต่เสียงนั้นกลับชัดขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายกลายเป็นเสียงหัวเราะของผู้หญิงดังสะท้อนรอบทิศ ฮ่าฮ่ามึงหนีไม่พ้นหรอก แสงสะดุ้งโหยงแล้วลุกพรวดขึ้นวิ่งหนีร่างกายแทบไม่มีแรงแต่สัญชาตญาณเอาชีวิตรอดทำให้เขายังพอไปต่อได้ เขาวิ่งฝ่าแนวไม้สูงล้มลุกคลุกคลานจนแขนขาถลอกปอกเปิกทุกย่างก้าวเหมือนถูกโคลนหนืด รั้งไว้แต่เขายังฝืนไปข้างหน้าดวงตาเหลือบไปเห็นแสงไฟวับวับไกลๆมันคล้ายแสงจากตะเกียงของชาวบ้าน ช่วยด้วยช่วยกูด้วยโวยยอย เขาตะโกนสุดเสียงวิ่งไปทางนั้นโดยไม่คิดชีวิต แต่เมื่อใกล้เข้าไปเขากลับเห็นว่ามันไม่ใช่แสงตะเกียง หากเป็นกองไฟที่ลุกโชนอยู่กลางลานโล่งรอบกองไฟนั้นมีเงาคนจำนวนมากนั่งล้อมกันอยู่ทุกคนใส่ชุดชาวบ้านเก่าๆสีซีดขาดุงริ่งใบหน้าซีดขาวไร้แววตา แสงชะงักกึกก้าวขาถอยหลังอย่างไม่รู้ตัว หนึ่งในเงานั้นหันหน้ามาหาเขาใบหน้าผุพังเหมือนศพถูกฝังดินนานหลายปีดวงตากลมโบมีเพียงเสียงครางอยู่กับพวกกู ร่างอื่นๆหันหน้ามาพร้อมกันช้าๆเสียงกระดูกกรอบแกรบดังตามการเคลื่อนไหว ไม่ไม่กูไม่อยู่กูจะกลับบ้านแสงกรีดร้องสุดเสียงแล้วหันหลังวิ่งสุดแรง เสียงฝีเท้าเบาๆนับสิบตามมาติดๆพร้อมเสียงหัวเราะแผ่วๆที่ลอยมาในความมืด ฮ่าฮ่ามึงจะไปไหนที่นี่คือบ้านของมึงแล้ว แสงวิ่งจนแทบล้มตายปอดเขาเผาไหม้ด้วยความเหนื่อยแต่ในวินาทีที่กำลังสิ้นหวังเขาก็เห็นเงาเสาไม้สูงๆตั้งอยู่ตรงหน้า มันคือห้างที่พวกเขาเคยปีนขึ้นไปตอนแรกที่เข้ามา หัวใจแสงเต้นแรงด้วยความหวังเขารีบปีนขึ้นไปบนห้างอย่างทุลักทุเลเลือดจากฝ่ามือไหลท่วมไม้แต่เขาไม่สนเขาเพียงอยากหาที่สูงหาที่ที่เงาเหล่านั้นเอื้อมมาไม่ถึง เมื่อขึ้นไปถึงเขาหอบหายใจแรงแทบจะขาดใจแล้วกวาดตามองรอบป่า สิ่งที่เห็นทำให้ขนทั้งร่างลุกซู่ พื้นป่าด้านล่างเต็มไปด้วยเงาคนหลายสิบ หรืออาจหลายร้อยพวกมันยืนล้อมรอบห้างเงียบๆเงยหน้าขึ้นมามองเขาพร้อมกันดวงตาขาวโพลงไม่มีตาดำเสียงลมหายใจเย็นเยือกดังพร้อมกันจนเหมือนเสียงลมพายุ ตรงกลางฝูงนั้นหญิงสาวชุดขาวยืนอยู่รอยยิ้มกว้างบิดเบี้ยวบนใบหน้าซีดเผือดเธอชี้นิ้วขึ้นมาที่เขา มึงของกู แสงสั่นสถานไปทั้งร่างดวงใจแทบแตกสลายเขาพนมมือไหว้ฟ้าดินน้ำตาไหลพรากใครก็ได้ช่วยกูด้วยกูไม่อยากตายที่นี่ ทันใดนั้นเสียงไก่ขันดังแว่วขึ้นจากไกลๆเอกอีเอกเอก เสียงนั้นชัดเจนในความมืดเงียบงันทำให้ฝูงเงารอบห้างชะงักไปชั่วครู่ดวงตาของพวกมันค่อยๆหรี่ลงก่อนร่างจะละลายหายไปทีละตนเหลือไว้เพียงหมอกขาวลอยคลุ้ง หญิงสาวชุดขาวกรีดร้องลั่นเสียงดังจนโลกสั่นสะเทือนร่างของเธอบิดงอแล้วค่อยๆเลือนหายไปพร้อมเสียงสะอื้นโหยน ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเทาเข้มกลายเป็นฟ้าเงินของยามรุ่งสางแสงแดดแรกสาดลงมาเหนือยอดไม้ แสงนั่งตัวสั่นอยู่บนห้างน้ำตาไหลไม่หยุดหัวใจยังเต้นแรงไม่เป็นสั่ง เขารอดแต่ในหัวก็เต็มไปด้วยคำถามและความกลัวที่ไม่มีวันหายไปตลอดชีวิต เสียงนกปาขานรับแสงอรุณแรกดังแว่วมาแสงนั่งหอบหายใจอยู่บนห้างร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลและร่องรอยของค่ำคืนที่ผ่านมาราวกับฝันร้ายแต่เขารู้ดีว่ามันไม่ใช่ความฝันเลยแม้แต่น้อย เขาเฝ้ามองป่าหนองโบสถ์เบื้องล่างที่กลับมาเงียบสงบราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืนเงาวิญญาณนับร้อยที่ล้อมรอบห้างได้หายไปแล้ว แต่ในหัวใจของแสงยังคงเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องและภาพใบหน้าซีดเผือดของหญิงสาวชุดขาวที่ยังตราตรึงอยู่ในห้วงความทรงจำเขาพยายามค่อยๆไต่ลงจากห้างร่างกายแทบไม่เหลือแรงแต่สัญชาตญาณรอดชีวิตผลักดันให้เขาต้องก้าวต่อไป เมื่อเท้าสัมผัสพื้นดินแสงก็หันกลับไปมองซากโบสถ์ที่ถล่มลงเมื่อคืนมันเงียบงันเหมือนสิ่งไม่มีชีวิตแต่กลิ่นไม่กลิ่นดินและเถ้าถ่านยังตลับอวนอยู่ในอากาศ สมพรชิดเขาพึมพำเรียกชื่อเพื่อนเสียงสั่นเครือน้ำตาเอ่อคลอ ไม่มีคำตอบไม่มีแม้แต่เงาเพื่อนทั้งสองหายไปเหมือนไม่เคยมีตัวตนร่องรอยเดียวที่เหลือคือรองเท้าเก่าๆของสมพรที่วางคว่ำอยู่ข้างกองไม้ผุ แสงกำหมัดแน่นสะเทือนใจแทบขาดแต่เขารู้หากยังอยู่ที่นี่ต่อไปอาจไม่มีโอกาสแม้แต่จะกลับไปเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เขาลากขาพาร่างที่สั่นเทาเดินออกจากป่าหนองโบสถ์ใช้เวลากว่าครึ่งวันจึงเจอแนวไร่ชาวบ้านที่ปลายทาง ชาวบ้านที่พบเขาต่างตกใจเมื่อเห็นชายหนุ่มร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลเลือดและโคลนเปื้อนทั่วตัว โยมไปทำอะไรมาที่ป่าโน้นนั่นมันป่าต้องห้ามใครเขาก็ไม่กล้าเข้าชายชราผู้หนึ่งเอ่ยถามด้วยเสียงสั่น แสงสายหัวน้ำตาไหลพวกกูไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นที่ต้องห้ามเมื่อคืนเสียงเขาขาดหายไปเหมือนคำพูดติดอยู่ในลำคอ ชาวบ้านหลายคนพากันทำตาโตบางคนยกมือไหว้ฟ้าดินพึมพำก็ว่าแล้วทำไมเมื่อคืนลมแรงนักเสียงโบสถ์มันก้องไปถึงในหมู่บ้าน หญิงแก่คนหนึ่งเดินเข้ามามือถือสายสิญจน์ผูกข้อมือให้แสงพลางเอ่ยเสียงสั่นโยมเอ๋ยเพราะหนักนักหนาเจ้าสองคนที่ไปด้วยหายไปใช่ไหมล่ะ แสงสะอื้นพยักหน้าน้ำตาไหลไม่ขาด หญิงแก่ถอนหายใจยาวนั่นแหละกรรมของเขาที่ถูกเรียกไปอยู่กับพวกเขาแล้วส่วนเองคงมีบุญเก่าหรือไม่ก็พระที่ผูกเวรในนั้นยังเมตตาไม่ให้เองต้องตายอยู่ที่นั่น คำพูดนั้นแทงหัวใจแสงจนเจ็บลึกเขาไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายที่รอดมาเพราะสิ่งที่ได้เห็นสิ่งที่ได้ยินเมื่อคืนมันจะหลอกหลอนเขาไปตลอดกาล หลายวันผ่านไปร่างกายเขาค่อยๆฟื้นแต่ใจกลับยิ่งทรมานเขามักสะดุ้งตื่นกลางดึกเหงื่อท่วมตัวเพราะได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆข้างหูเหมือนหญิงสาวชุดขาวยังตามเขามา บางคืนเขาฝันเห็นตัวเองนั่งอยู่บนห้างเดิมรอบตัวเต็มไปด้วยเงาคนขาวโพลงยืนล้อมแล้วหญิงสาวคนนั้นก็ชี้มาที่เขาพร้อมเสียงกระซิบเย็นเยือก มึงของกู ทุกครั้งที่สะดุ้งตื่นเขาร้องไห้เหมือนเด็กหัวใจหวาดผวาไม่รู้จะพึ่งใคร จนกระทั่งวันหนึ่ง คนในหมู่บ้านได้ข่าวว่าแสงหายออกจากบ้านไปไม่กลับมาอีกเลยมีเพียงสายสิญจน์ที่หญิงแก่เคยผูกข้อมือให้ตกอยู่ริมทางข้างป่าหนองโบสถ์ ชาวบ้านไม่มีใครกล้าออกตามหาทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ใครถูกเรียกแล้วก็ไม่มีวันรอด และตั้งแต่นั้นมาห้างไม้เก่ากลางป่าหนองโบสถ์ก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกเลยแม้แต่ชาวบ้านที่เคยเข้าไปหาฟืนก็เลิกเดินทางผ่านตรงนั้น ยามค่ำคืนหากใครพลัดเข้าไปใกล้ป่าก็มักได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วๆลอยมาตามสายลมพร้อมเสียงกระซิบชัดถ้อยคำมึงของกู และนี่ก็คือเรื่องเล่าของนั่งห้างป่าหนองโบสถ์ที่คืนนี้เราล้อมวงเล่ากัน บางครั้งสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราได้ยินอาจไม่ใช่แค่เรื่องเล่าหลอกเด็กแต่เป็นคำเตือนจากอดีตที่ยังคงตามหลอกหลอนคนที่บังอาจล่วงล้ำเข้าไปในแดนต้องห้าม สมพรกับชิดไม่มีใครได้เจอร่างอีกเลย ส่วนแสงแม้จะรอดออกมาได้แต่สุดท้ายก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยราวกับถูกดึงกลับไปยังป่าแห่งนั้น และทุกวันนี้หากใครผ่านไปแถวนั้นในยามค่ำคืนบางคนก็ยังยืนยันว่าได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาลอยมาตามสายลมพร้อมเสียงกระซิบที่ทำให้หัวใจหยุดเต้น มึงของกู คืนนี้กลับไปนอนอย่าลืมหันไปมองรอบๆบ้านคุณให้ดีบางทีเขาอาจตามคุณกลับมาแล้วก็ได้